สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ pokemon 101 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปเกมอนชุดใหม่นะคะ นั่นก็คือชุด Black and White นะคะ ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 แพ็คนะคะ แล้วก็ 1 แพ็คจะมีทั้งหมด 5 ใบนะคะ เราจะได้ใบไหนกันบ้างมาลุ้นกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ซองแรกเลยนะคะ ฟรีจิโอนะคะ ฟอสซิลเปลือกเก่าแก่ สุทาจะ อิวาพาเลต โพคาบูนะคะ ซองที่ 2 นะคะ ยาบุคุรอนนะคะ วานิริช เมโลเอตตา EX นะคะ มาโกโมะ แล้วก็โคโค รูโมรินะคะ ไปนะคะ ล็อกโคเรอร์ ดาบูลันนะคะ การ์ด AR อาเคนนะคะ วอลจีนา บาโอกีนะคะ ไปนะคะ เจโรเนโกะนะคะ ชิคิ กะนะคะ เซครอม EX นะคะ เป็นการ์ด RR นะคะ อาเคนแล้วก็แลนคูลัสนะคะ ไปนะคะ ชิชิอ๋อโทษนะคะ ชิบิชิราสึนะคะ บาสราโอนะคะ เฮราคิออนนะคะ นาเกคิ เดนทูลานะคะ ไปนะคะ มิจุมารุนะคะ จาโนวี โดริวสึ EX นะคะ เดเดรีย แลนคูลัสนะคะ ต่อไปนะคะ ดารุมะกะนะคะ จูริเน โคโจฟู วอลจีนา ตัวตลกนะคะ ไปนะคะ โชโบมากิ กิเกีย ไอแอนการ์ด AR นะคะ งานวิจัยของศาสตราจารย์ โกลูนะคะ ไปนะคะ โอโนนโดนะคะ คูมาชุน ทันแบ อาเคน มามันโบนะคะ ต่อไปนะคะ เมลาวา โกทิมู ยานาปุ ชิบิบิวนะคะ กลางวันพอดของเอ็น ต่อไปนะคะ อิชิซุไม จิเฮด โซโรอาร์ค โมโร บาเรรุ ควิทาเลน ต่อไปนะคะ โกบิต ฟูตาจิมารุ วิทินี ชูวันโก สวนา ดีเกร โฮเมน เกีย วารุเวียล ทูสแคปเปอร์นะคะ ต่อไปนะคะ คิบาโกะ วานิเพติ ชิมามา ซีไบรกา พลังงานจุดระเบิดนะคะ ต่อไปนะคะ ฟูจิตาจิมารุนะคะ มุนนะ จาโอบู อากิวดา โทโกะนะคะ ต่อไปนะคะ คุรูมิรุนะคะ วารุวิว โอโนโนคุสนะคะ มุชานา เดเดียนะคะ ต่อไปนะคะ โคโรโมรินะคะ โคอารุฮี ฮิโตโมชินะคะ มามันโบ โปเกเกีย 3.0 นะคะ ต่อไปนะคะ ดารุมะกะนะคะ บาชูรุ เกโนเช็ค EX นะคะ ยานากี ซูรุกุนะคะ เฮอร์เดอเรียนะคะ มาราคัตจิสวนานะคะ ดาเกคินะคะ ต่อไปนะคะ เอมอนกา โชโบมากินะคะ โคบาลออน ควิทาเรน เซเรนนะคะ ต่อไปนะคะ วาวใจ เทสชีสนะคะ ฮิยาปุ โรโตกา ลูกโป่ง บาโอปุ คูมาชุนนะคะ ยูนิรัน ทูสแคปเปอร์นะคะ แล้วก็ฮิฮิดามารุ ฮิฮิดารุมะนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เมลาวา กามาการุ คาบูรุโมะนะคะ โคจนโด มักเกียวนะคะ ไปนะคะ โอทามาโรนะคะ คูรุมายุ โคมาทานา ชิมโบลา กู้คืนพลังงานนะคะ ไปนะคะ โมเนน โยโทรี โนเทคคุชินะคะ อาฮา โคโมรินะคะ นี่เป็นการ์ด AR นะคะ แล้วก็ ดัสดัสนะคะ ไปนะคะ ฟูชิเดะนะคะ มุนนะ เคลดิโอ EX นะคะ เป็นการ์ด SAR นะคะ แล้วก็อิวาพาเลตกำไลแห่งความกล้านะคะ ต่อไปนะคะ มาเมพาโตะนะคะ สึก ทาจะนะคะ บูรุนเจล EX นะคะ เป็นการ์ด SR นะคะ ไอแอน มูแลนนะคะ ต่อไปนะคะ ชิบิ ชิราสึนะคะ ทามะเกะ ทาเคะนะคะ ดันโกโร บาโอกีนะคะ โทโกะ นะคะ คูรุมิรุนะคะ โคโรโมริ แลมพูลา เพนโดรา โคโคโรโมรินะคะ และซองสุดท้ายนะคะ ชิมามานะคะ โคโอรูฮีนะคะ โรบูชินนะคะ วิซึมเอเนจี มิรูฮอกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับการ์ดชุดใหม่นะคะ Black and White นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ